เมื่อกี้นักข่าวถามว่านายกอ๊กอิงจะเป็นคนแรกในชินวัตรหรือเปล่าที่ไม่ถูกปฏิวัตินะคะโทรคำถามให้เผื่อไม่ได้ยินนะคะก็ไม่ทราบค่ะนี่สื่อมวลชนช่วยช่วยตอบด้วยกันแล้วกันนะคะแต่คิดว่าจริงในตอนนี้นะคะเราทางออกของประเทศนั่นก็คือการช่วยกันทําเศรษฐกิจให้ดีนะคะเพื่อให้ประชาชนมีกินมีใช้ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลก็เน้นย้ําในการประชุมทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันไม่มีเวลาของความขัดแย้ง ะะไม่ว่าจะเป็นในระดับของประชาชนคุยกันข้าราชก,การรัฐมนตรีมันไม่ควรจะเกิดความขัดแยง้งเพราะการขัดแย้งก็จะโหประเทศไว้ไปต่อไม่ได้นะคะในวันนี้ที่ตัวฉันอยู่ตรงนี้ก็พยายามจะทําเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีรมัฐมนตรีมีทีมงานเก่งๆอีกมากมายที่จะช่วยดันผลดันประเทศให้ไปข้างหน้าก็ขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะรักษาความสงบเอาไว้เพื่อที่จะให้ประเทศไปต่อประเทศชาติทุกคนอยากมาลงทุนเรายัางรีคอเวอร์จาก โควิด1 i ไม่หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องขัดแย้งบางเรื่องก็ต้องมองข้ามไปเพื่อประเทศแล้วก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะค่ะเป,เ,ปเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะคะสสนะคะมันไม่ไม่ใช่มติของพรรคนะคะก็เป็นสิทธิ์ของสอสอ,อยู่แล้วที่ที่อยากจะยื่นหรืออยากจะอะไรนะคะขอบคุณมากนะคะ